ครับมาดูเรื่องต่อไปย้ำกันมาหลายวันวันนี้ย้ำกันอีกจนถึงวันเลือกตั้งเทศบาลนี่แหละครับนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนี่แหละครับเอ้าวันนี้มาว่ากันด้วยเรื่อง6ข้อกฎหมายที่พบว่าประชาชนมักทำผิดในการเลือกตั้งครับซึ่งวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคม 2568 ที่จะถึงนี้อย่าลืมนะครับพี่น้องที่รักของผมทั้งหลายไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเลือกสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีซึ่งวันนี้ตีฆ้องร้องข่าวก็มีเรื่องมาแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนที่รักทั้งหลายไม่ให้ทำผิดกฎหมายเลือกตั้งกันนะครับ6ข้อกฎหมายที่พบว่าพี่น้องประชาชนทั้งหลายมักจะกระทำความผิดในการเลือกตั้งก็คืออะไรบ้างมาจะแจกแจงทีละข้อครับข้อที่1นั่นก็คือว่ามีการนำบัตรเลือกตั้งออกไปจากที่เลือกตั้งข้อนี้มีโทษจำคุก 1-5 ปีหรือปรับ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับแล้วก็ศาลก็สั่งเพิกถอนสิทธิ์การเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนดการเพิกถอนถึง10 ปีเลยทีเดียวนี่ข้อแรกครับข้อที่2ครับก็คือการนำเครื่องมือหรืออุปกรณ์ใดถ่ายภาพบัตรเลือกตั้งที่ลงคะแนนแล้วข้อนี้จำคุกไม่เกิน1ปีหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับข้อที่3ครับการเรียกรับหรือยอมจะรับเงินทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองหรือผู้อื่นเพื่อลงคะแนนหรืองดเว้นไม่ลงคะแนนข้อนี้จำคุกตั้งแต่ 1-5 ปีหรือปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับศาลก็จะสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10 ปีเลยครับข้อที่4ครับจงใจกระทำด้วยประการใดๆให้บัตรเลือกตั้งชำรุดหรือเสียหายหรือให้เป็นบัตรเสียหรือกระทำด้วยประการใดๆแก่บัตรเสียเพื่อให้เป็นบัตรที่ใช้ได้ข้อนี้จำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาทครับศาลก็จะสั่งเพิกถอนสิทธิการเลือกตั้งของผู้นั้นมีกำหนด10ปีด้วยกันครับต่อไปข้อที่5ครับกรณีเผาฉีกทำลายทำให้เสียหายข้อนี้มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 358 จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับและข้อสุดท้ายข้อที่6ครับกรณีปลดป้ายหาเสียงไปข้อนี้มีความผิดฐานลักทรัพย์จำคุกไม่เกิน3ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับครับเมื่อได้ฟังการทำผิดกฎหมายที่ประชาชนมักทำผิดทั้ง6ข้อชัดเจนแล้วก็อย่าได้กระทำผิดกฎหมายกันเลยดีกว่าครับพี่น้อง